เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GamerAnalog นะฮะ กับเกม Subnautica ใน EP ที่เท่าไหร่วะเนี่ย 8 แล้วฮะคุณผู้ชม ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมผมก่อนหน้านี้นะฮะผมได้ไปเก็บ fragment ของอะไรนะ ของไซคอบมาเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ อยู่ไหนวะ นี่นะฮะ วันนี้เราจะมาทำไซคอบกันครับคุณผู้ชม โดยไซคอบเนี่ยจะต้องใช้แท่ง plasteel plasteel นี่ต้องใช้ลิเธียมใช่ไหม plasteel 3กระจกเคลือบ 3 น้ำมันหล่อลื่น 1 ชุดสายไฟใหญ่แล้วก็ตะกั่วไม่ยากนะ คิดว่าไม่ยากนะฮะ เอาเริ่มจากแท่ง plasteel 3 อันก่อนเลยคุณผู้ชม มาว่ะ อยู่ไหนวะ โอ้โห กูมีแค่นี้เลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีแค่นี้ มีที่ทำไว้แล้วหรือเปล่าวะ ไม่มี ไม่มีเลยครับ แท่ง plasteel ไม่มี ต้องไปเก็บ ต้องไปเก็บ ต้องไปเก็บเนี่ยนะ ลิเธียมใช่ไหมฮะ โอเค ไป เอาก่อน 1 อันก่อน 1 อันก่อน ใช้ 2 อันดีกว่า โอเค ตึ๊บ อันนี้ โอเค นี่ฮะ แท่ง plasteel กระจกเคลือบนี่ต้องใช้เขี้ยว เขี้ยวผมมีไหม มี เขี้ยว 3 อัน ควอต6 อัน 1 2 3 4 5 6 โอ้โห หมดสต็อก ผมบอกเลย หมดเกลี้ยง จังหวะนี้ เกลี้ยงตับ เอาว่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ กลัว หลอน หลอนไปหมดแล้วตอนนี้ เอามา ครบแล้ว ขาดแท่ง plasteel 2 อันเนาะ ใช่ไหม อันนี้เก็บไปก่อน 1 2 3 โอเค แท่ง plasteel แล้วก็ไปเก็บไอ้นั่นกัน อะไรนะ ไอ้ มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ไอ้ไทเทเนียม โอเค ไป คุณผู้ชมผม ตอนนี้ผมทำหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ มีแท่นขุดแล้วนะฮะ มือขุด ไม่แท่นขุด โอเค ผมจะใช้หุ่นไปขุดแร่ ไทเท
Welcome aboard, Captain.
อยู่ไหน ไปเก็บไปนั่นก็ได้ครับ คุณผู้ชม เก็บ เหล็กอะ เหล็ก อย่างนี้เหรอ ผมหาแร่ก่อน ก่อนอื่น เอ๊ะ ทำไมภาพเป็นอย่างนั้นล่ะ ไป let's go มาด้วยกันครับคุณผู้ชม เดินทางตามหญ้าแดงไปครับคุณผู้ชม ตามหญ้าแดง ต่อยให้นะ ต่อยให้นะ ผมจะหา อุ๊ย อ๋อ ไม่มีอะไร <laughs> ผมจะหา นี่อะไรวะ ชิ้นส่วนซีมอสหนึ่ง นี่ไง มาเด มาเด มาเดครับ มาเดครับ ผมจะหา นี่มาถึงก็ลงไปได้เลยเหรอไม่เอาหรอกไม่ลงหรอกนะ เพราะเคยลงไปแล้ว ไม่มีแร่อะไร ใหญ่ๆให้ขุดเลยเหรอ หาแร่แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ เอาว่ะ ที่อย่างเงี้ยไม่เจอ เจอไหมเจอไหมคุณผู้ชมเจอไหม คุณผู้ชมเจอไหมคุณผู้ชมไม่เจอครับผมเนี่ยแหละไม่เจอ มีแต่ควอตนะตรงนี้ โอ้ยขอโทษครับ มีแต่ควอต แท่งไทเทเนียมมันไปไหนหมด เอาว่ะคุณผู้ชมหาไม่เจอว่ะ ต้องเลยไปอีกสักนิดนึงเอ๊ะตรงนี้คืออะไร อ๋อโอเคตรงนี้คือ ส่วนที่ลึกที่สุด นะยังไม่ที่สุดหรอกแต่ว่ามันไปได้ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน จุดประสงค์คือต้องการแร่ไทต้องการแร่ไทคือจริงๆผมเอาซีมอดมาผมไม่จำเป็นจะต้องมาลึกขนาดนี้ก็ได้นะว่าไหม นี่มันเป็นตะกอนเกลือคุณผู้ชม ตะกอนเกลือไม่เอานะไม่เอานะ ทีแบบนี้ไม่เจอแร่ซะงั้น อะไรครับเนี่ย นั่นก็เกลือ นี่เราต้องเกลือจริงๆเหรอ เล่นเกมอะไรก็เกลืออย่างนั้นเหรอ เสียงอะไรเหรออุ้ย ไปดีฝ่า อันตราย เสียงนี้ไม่น่าฟังหรอกนะจริง ไอ้อย่าคูอย่าคูอย่าคูแซ่ยาก เราเอาเศษโลหะก็ได้นะครับคุณผู้ชมไปทำเป็นไทเทเนียม นี่ไงเต็มเลย โอเค ออกเลย ว้าว มันก็จะดูสวยแบบน่ากลัวเลยหุ่นกูอยู่ไหนเนี่ยหาเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเดมาเด แร่ควอตซ์ นี่ไงคุณผู้ชมนี่แร่อะไรวะ ดูก่อนดูก่อนว่าแร่ไทเทเนียมหรือเปล่าแล้วทำไมเลือดกูเหลือเท่านี้เนี่ยโอ้ยแร่เงินว่ะคุณผู้ชม เงินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาเลยครับมาเลยครับ นี่ก็ควอตซ์ เอาเศษเหล็กก็ได้เอาเศษเหล็กก็ได้ ได้ข่าวเศษเหล็กแถวนี้เยอะ อุ้ย ไป นี่อะไรอ๋อต้นไม้ไงอะไร จะเจอไหมเนี่ยคุณผู้ชม นี่เดินมาจะสุดโลกแล้วนะ ไม่เจอจริงเว้ย นี่ไง เศษเหล็กก็ได้ครับ เอาหมด แต่ถ้าคุณจะมาเศษเหล็กคุณจะมาไกลทำไมขนาดนี้ นี่ไงแร่อะไร นี่ไงครับคุณผู้ชมไทเทเนียมเอาว่า ว้ามันเก็บให้เองเลยคุณผู้ชม อย่างแค่ แล้วเดี๋ยว อะไรครับอะไรครับออกไปก่อนออกไปก่อน เอาอ่ะ ครบ20ยังเนี่ย ต้องใช้อีก20นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันใช้3อันเนี่ยผมทำไปแล้วอันหนึ่ง น่าจะครบแล้วนะเพราะว่าผมเก็บเศษโลหะมาด้วยนะครับ หมดยังเนี่ย แล้วกูขุดอะไรตั้งนาน โอเคดูก่อนคุณผู้ชมอันนี้4 32ไอ้4 4 16น่าจะครบแล้วคุณผู้ชม แล้วมาสักไกล บ้านอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นโอเค ไปคุณผู้ชมกลับกัน เดี๋ยวตัดภาพไปที่ถึงฐานเลยนะฮะคุณผู้ชม let's go
Welcome aboard, Captain.
เอาละคุณผู้ชมมาถึงแล้ว เดี๋ยวก่อนแล้วผมจะเก็บไอ้นี่ยังไงวะ
Welcome aboard, Captain.
หาเอานี้ก่อนคุณผู้ชม เอาว่ะ มาคุณผู้ชมมาทำกันเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนี้ขอแปลงจากเศษโลหะกลายเป็นไทเทเนียมก่อนนะครับ เอา เฮ้ยลืมเก็บน้ำมันเครื่องมาปะเนี่ยโอ้โห สนิทเลยน่าจะลืมนะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยไปดูคุณผู้ชม ใช้ตะกั่วอีก2อีก4 1 2 3 4เอ้ยลิเธียมครับไม่ใช่ตะกั่ว แท่งพาสเทล ครบแล้ว เอาว่ะ แท่งพาสติล3อันนะฮะคุณผู้ชมครบแล้วนะครับตรงนี้กระจก3อันนะฮะ ขาดอะไรนะ ดูแป๊บหนึ่งขาด น้ำมันหล่อลื่นชุดสายไฟใหญ่นะฮะชุดสายไฟใหญ่ทำยังไงหรอ ชุดสายไฟเดี๋ยวก่อนผมขอดูน้ำมันหล่อลื่นใช้อันเดียวโอเคชุดสายไฟใหญ่ ใช้ชุดสายไฟนะครับแลกเงิน2อันแล้วก็แร่ทอง2อันกับชิปคอมพิวเตอร์ ชิปคอมพิวเตอร์ใช้ลวดทองแดงแร่ทองนะฮะ ก็ต้องใช้ทองแดง2อันถูกไหมฮะแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างแค่นั้น ตัวอย่างของ อันนี้อ่ะ ไม่ใช่เหรอ ตัวอย่างอะไรวะ ที่มันใช้ทำ มันไปไหนหมดวะ โยม นี่2อัน2โอเค ไป ใช้แร่ทองกับทองแดงนะฮะ2อันแร่ทองอันหนึ่ง ลดทองแดงก่อน แลกเงินด้วยแลกเงิน2อัน โอ้โหดีนะมีครบ ชิปคอมพิวเตอร์นะครับ อ้าว
Warning, emergency power only.
งานเข้า
Warning, emergency power only. Oxygen production offline.
คุณผู้ชมไฟฟ้าหมด โอ๊ยพอไฟฟ้าหมดก็ไม่รับไอ้นี่ด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องสร้างไอ้นี่ใหม่คุณผู้ชม โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนาะแต่ว่าผมยังหา fragment ไม่ครบนะฮะไม่ครบนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรอเช้านิดนึงคุณผู้ชมรอเช้านิดนึงเอ๊ะในนี้ก็มีนี่นะ ใช่ไหมใช่ในนี้ก็มี พอดีเลยมาเติมเลือดด้วย มาเขาให้ แล้วก็ต้องการอะไรนะลืมชุดสายไฟใหญ่ ชุดสายไฟโอเค ชุดสายไฟใหญ่ขาดเอาใช้แร่ทอง2อันเฉยอะไรวะ แร่ทอง2อันอย่างนั้นเหรอได้ มาแล้ว แร่ทอง2อัน
Power restored. All primary systems online.
โอเค โหกว่าจะชาร์จเสร็จ เดี๋ยวผมค่อยทำนะฮะส่วนของตัวพลังงานอาจจะต้องทำเป็น nuclear reactor เลย แล้วก็ขาด ไอ้นั่นน่ะ น้ำมันหล่อลื่น ไปหาน้ำมันหล่อลื่นแป๊บหนึ่งนะครับ
Welcome aboard, Captain.
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เนี่ยมันอยู่ตามสาหร่ายนี่แหละ มันเป็นผลพวงของสาหร่าย <laughs> เอาแค่อันเดียวพอคุณผู้ชม ไม่อยากเก็บไปไว้เยอะเพราะว่าเปลืองพื้นที่นะ Let's go เฮ้ยใจเย็น ไปฮะคุณผู้ชม โอ้ย น้ำมันหล่อลื่น ครบแล้วมั้ง ตะกั่ว3อัน อันไหนวะ นี่ไง โอเคเรียบร้อยครับคุณผู้ชมปะ เราไปสร้าง สร้างอะไรนะลืมสร้าง ที่สิ่งที่เรียกว่าไซคลอปครับคุณผู้ชม ตรงไหนพื้นลึกตรงนี้ตรงนี้โอเค ไป มาคุณผู้ชมนี่คือการสร้างไซคลอปของเรานั่นเองเรือดำน้ำขนาดใหญ่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมจัดไป
Be advised, the Cyclops
โอ้โห
is designed to be operated by a three-person crew.
อะไรจะใหญ่ขนาดนั้นเล่า
Only experienced helmspeople should attempt to pilot this vehicle solo.
คุณผู้ชม ใหญ่เกิน เป็นไง ใหญ่ไปปะเนี่ย ใหญ่งี้เลี้ยวยากนะอ๋อตึม เอาว่า ขอไปดูแป๊บโอ้โห คุณผู้ชมขาผมเข้าไงขึ้นเรือไซคลอป เอาวะ
Welcome aboard, Captain. All systems online.
เฮ้ย มีคลังให้ด้วยเหรออย่างเท่ อะแล้วตรงนี้เหลือไว้ทำไม อะไรวะเนี่ยเหลือไว้ไหม เฮ้ยเอามานี่คืออะไรเอ๊ะ หรือว่าจะเอาหุ่นกับยานขึ้นมาได้ได้กี่อันอะได้กี่ตัว ได้นะผมคิดว่าได้เพราะว่ามันเป็นที่ดูดเหมือนมูลพูคุณผู้ชม นี่คืออะไรหลังเรือ หลังเรือมีอะไรไม่มี ว้า เฮ้ย ว้ามีเขาเรียกว่าอะไรวะมีทรัพยากรเป็นของตัวเองใช้เซลล์พลังงานใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โหอย่างเยอะบอกเลย มีตอร์ปิโดด้วยเหรอ Decoy Launcher มีไหมไม่มี มีที่ดับเพลิงด้วยน่าจะเกิดเองนะเนี่ยอ๋อนี่คือที่อัปเกรดนะฮะ ที่อัปเกรดใช่ครับตรงนี้เรือดำน้ำนี้มันลึกได้กี่เมตร มันลึกโอ้โหพื้นที่มันใหญ่อยู่นะคุณผู้ชม ทำเป็นบ้านได้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยฮะทำเป็นบ้านได้เลย ปิดประตู เอาว่าโคตรเท่นี่อะไร เปลี่ยนชื่อก่อนอย่างแรก เป็น มิกวันนะฮะ3ดีไหม เพราะว่าเป็นลำที่3นะฮะสีเหลืองเช่นเดิมผมชอบสีเหลืองครับคุณผู้ชม เอาว่ะ ข้างในเป็นสีนี่แหละสบายตา นะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรทำไมภาพมันไม่ชัดวะเนี่ยหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะ เนาะ อันนี้มี แผนผังแสดงเรดาร์แสดงสถานะนะฮะคุณผู้ชม status ต่างๆนะครับกดอะไรไปได้เลย นะฮะ อันนี้คือเป็นหลอดเลือดใช่ไหมหลอดเลือดของยาน นี่คือ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวปิดไฟเพื่อ <laughs> ปิดไฟเพื่ออะไรครับ อันนี้คืออะไรไฟหน้าดิถูกปะ อ่าฮะไฟหน้าโอเค ดูดี อันนี้คือทิศทางนะฮะ ส่วน ขับกรอง Energy Offline กดยังไงอ๋อ
Engine powering up.
เฮ้ยเอาว่ะสั่นด้วยเหรอ แต่ทำไมภาพมันไม่คมวะมันไม่ชัดคุณผู้ชม เดี๋ยวมีเตือนจะชนด้วยเหรอ โอ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ คือยังไง
Ahead slow.
ฮะ อะไร มันเตือนอะไรวะเนี่ย ท้ายยาน ท้ายยาน มันเตือนท้ายยาน โอเค เอามาคุณผู้ชมโคตรเท่ เสียงอะไร เอ๊ะ ถ้างั้น ผมเอาของมาเก็บไว้ในนี้ก็ได้นะ คุณผู้ชมครับ แล้วก็สร้างแท่นชาร์จพลังงานอะไรต่างๆ มันสร้างนิวเคลียร์ได้ไหม เอ้ย มันสร้างไอ้แท่นนิวเคลียร์เรือดำน้ำนิวเคลียร์ตรงนี้ได้ไหม คือไอ้แท่นชาร์จพลังงาน แต่ว่าผมยังไม่มีนิวเคลียร์เลยนะ เดี๋ยวก่อนดูก่อน เนี่ยยังไม่มีนะคุณผู้ชมของผมอะ นี่ไงนิวเคลียร์ อ๋อ แต่ยังไม่เสร็จ แล้ว bioreactor ตรงนี้สร้างตัวนี้เลยได้ไหม <laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้คุณผู้ชม ไม่ได้ ไม่ได้ ฮะ น้ำก็สร้างไม่ได้ มันสร้างได้ในนั้นคุณผู้ชม ในฐานนะ ในฐาน โอเค สร้างไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม ก็นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกก่อน ว่าสีเหลืองมันเป็นอย่างไร เอาว่าเหลืองแค่นี้เหรอ เดี๋ยวผมจะต้องไปเปลี่ยนตรงนี้ด้วย โอเค นี่ครับ ชื่อมิกวัน3โอเคว่ะผู้ชม และนี่ก็คือไซคอบของเรานะฮะคุณผู้ชมครับ ใน part นี้นะฮะคุณผู้ชมถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ สวัสดีครับ